สำหรับช่างเด่นประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราจะนำเรื่องราวของชายคนหนึ่งมาเป็นแง่คิดให้กับเพื่อนช่างทุกๆท่าน เพื่อนำมาเป็นแบบอย่างและปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ชายผู้นี้ชื่อถาวรค่ะ ช่างถาวรคนนี้อาชีพของเขาเป็นโฟร์แมนคุมงานก่อสร้างอยู่ดีๆ แล้วทำไมถึงเลือกอาชีพติดตั้งจานดาวเทียมมาเป็นอาชีพเสริม ถึงขนาดทำเป็นจริงเป็นจัง ชนิดที่ว่าฝนจะตกหรือฟ้าจะร้อง เขาก็ไม่เคยที่จะย่อท้อ ยอมเหน็ดเหนื่อยและลำบากในช่วงระยะเวลาที่มีอันแสนน้อยนิดหลังจากเลิกงานประจำ แบบนี้ลองมาฟังคำบอกเล่าเรื่องราวจากคำพูดของเขากันค่ะ
ผมนายถาวรมุลิกาบุตร ผมอายุ 50 ปีครับทำอาชีพโฟร์แมนรับจ้างครับ เพราะว่าลูกต้องเรียนหนังสือให้จบปริญญาแทนพ่อที่ไม่ได้เรียนหนังสือมา ก็เลยให้ลูกไปเรียนหนังสือ ทีนี้เงินไม่พอก็เลยหาอาชีพเสริม เคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ลงทุนไปเยอะครับ เลี้ยงปลาก็เยอะเหมือนกัน แต่ก็ขาดทุน ก็เลยหาอาชีพจะปลูกผัก พอปลูกผักก็ให้พ่อแม่ไปแทนเงินเดือนที่เราจะให้เขา ก็เลยเขาเก็บไปขายเอง ทีนี้ก็ทำงานอยู่ที่ไทยเหมืองประมาณ 5 ปี มาเจอจาน PSI สโลแกนชัด1,000,000%ของ PSI ครับ ตัวข้าวหม้อแกงเลย ผมก็ด่าทุกวัน ผมว่ามันไม่น่าชัดขนาดนั้น1,000,000% 100%ก็พอเลยนี่ตั้ง1,000,000%ผมว่าไอ้ความเกลียดตัวนี้ ผมก็ด่าทุกวันผ่านไปก็ด่าทุกวัน 5 ปีเต็มๆ แล้วบังเอิญวันนั้นก็มีคนฝากซื้อจานเพราะผมผ่านพอดีนะก็เลยซื้อมาให้เขาชุดหนึ่งเพราะผมคิดว่าน่าจะติดตั้งได้เพราะผมเป็นช่างเหมือนกัน เพราะผมชอบเป็นช่างทำโน่นทำนี่ทุกอย่างอย่างก่อสร้างผมก็ทำเป็น ผมว่าถ้าเขาทำเป็นเราก็ต้องทำเป็นความเกลียดชังครับ เลยทำให้ย้อนเข้ามาหาตัวเองผมน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า คือเกลียดอะไรได้อันนั้นนะ <laughs> ผมไม่ว่างเพราะทำงานบริษัทต้องเป็นโฟร์แมนดูแลลูกน้องต่างๆที่ภาษาเบิกของแล้วก็ช่วยทำด้วย ก็เลยหาเวลาเลิกงานแล้ว เข้าไปทำเลยติดส่วนมากจะติดกลางคืนตอนเย็นๆวันนี้5 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม ถ้าหน้าแล้งก็ยังชั่วหน่อยก็แล้งไม่เท่าไรแต่หน้าฝนจะเยอะบางทีเขารีบจะไปธุระก็ฝนตกก็ติดตั้งตามสายฝนเลยครับ ไอ้สีมาทาทีหลังครับ เพราะว่าผมจะต้องการให้เหล็กต่างๆที่มีอยู่ไม่ขึ้นสนิม ไปซ่อมทุกครั้งที่เขาต้องการว่าไม่ว่ากลางคืนหรือว่าเวลาไหนผมเขาจะไปซ่อมให้เขาเพราะถ้าเครื่องเขาเสีย ผมก็เอาเครื่องของผมนี้ไปแทนให้เขาแล้วเอาเครื่องของเขาไปซ่อมให้ วันนี้ที่ PSI ให้กับผมก็คือหนึ่งชีวิตครอบครัว ญาติพี่น้องและลูกๆที่ผมจะได้ส่งเรียนให้มีความสุขครับ มันหนักแต่ก็ความเคยชินครับแล้วก็ต้องการจะให้ลูกสบายครับก็เลยต้องทน จาน ทุกใบให้เหมือนกับบ้านของเราเอง ถ้าเราทำให้เหมือนกับบ้านเราเองจานทุกใบนั้นต้องมีคุณภาพไม่ติดขาที่เบี้ยวทำให้มีคุณภาพให้สวยงามเก็บสายให้เรียบร้อย แล้วเขาจะติดต่อเรามาเรื่อยๆ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แต่วันนั้นที่ผมด่าคำว่าชัดล้านเปอร์เซ็นต์ผมเอาเวลา ที่ดีๆในช่วงนั้นมาติดจานดาวเทียมชีวิตผมก็จะดีขึ้นแล้วละครับ
จากที่เคยอคติแบบสุดๆ แต่ตอนนี้กลับต้องมาทุ่มเทให้ทั้งกายและจิตใจ เพื่อสิ่งนี้ถึงขนาดยอมละทิ้งช่วงเวลาที่สำคัญของครอบครัวหลังจากเลิกงาน ยอมที่จะไปปีนป่ายบนหลังคาบ้าน ท่ามกลางฟ้าฝนที่ตกอย่างไม่หยุดหย่อน นี่ล่ะค่ะคำของคนเฒ่าคนแก่ที่มักพูดไว้เสมอว่า ถ้าเกลียดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ชีวิตของคนเราจะมีจุดหักเหที่แตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่มักจะเปลี่ยนมาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะตนเองมีใจรักในสิ่งสิ่งนั้น แต่สำหรับชายผู้นี้ต่างกันค่ะ เขาพยายามทุกวิถีทาง เพื่อที่จะหลีกหนีในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ แต่จนแล้วจนเล่า เขาก็ไม่อาจดึงตัวเองออกมาจากชะตาชีวิตที่ถูกกำหนดมาแล้ว มิหนำซ้ำยังยอมทุ่มเทกับสิ่งสิ่งนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพราะเขาเชื่อว่า นี่แหละเป็นอาชีพที่จะทำให้ชีวิตและครอบครัวของเขาดีขึ้นนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณช่างถาวรมุลิกบุตร ที่นำประสบการณ์ส่วนตัวมาบอกเล่าสิ่งต่างๆ ให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ หากวันนั้นผมเปลี่ยนจากการด่ามาเริ่มติดตั้งจาน ป่านนี้ผมคงสบายไปแล้วครับ ถาวรมุลิกบุตร